สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์นะครับ ที่เป็นซีรีส์ที่ผมตั้งตารอคอยมาก เพราะว่ามันเป็นซีรีส์จาก Marvel นะครับสำหรับเรื่องนี้เลย Hawkeye Hawkeye นะครับ เป็นซีรีส์ที่ base มาจาก comics นะครับ มาจากหนังสือการ์ตูนของ Marvel เนาะ ซึ่งเป็นเรื่องราวต่อจาก ตระกูล Marvel ทั้งหลายครับผมที่เป็นเรื่องของ Avenger ใช่ไหม มีตัวแบบพวก Iron Man พวกกัปตันอเมริกาใช่ไหมครับ หลายๆตัว แล้วก็ตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่โคตรเท่นะครับ ตัวที่แบบหลายๆคนชอบมากก็คือ Hawkeye นั่นเอง เพราะว่า Hawkeye เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าแม่นแม่นธนูมากนะครับ ใช้ธนูเป็นอาวุธ แล้วก็มี skill แบบ archery skill แบบขั้นสูงนะครับ ซึ่งเขาไม่มีพลังอะไรทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีพลังแบบเหนือมนุษย์ แบบสายตาเฉียบคมบินได้เหาะได้ปล่อยพลังไม่มีนะครับ เขามีแค่ความแม่นยำนะครับ กับทักษะการต่อสู้นะครับ ทั้งระยะไกลและระยะประชิด นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ต่อจากเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์นะครับ หลังจากที่ธานอส snap นิ้วไปแล้วนะครับ เป็นเรื่องราวที่ต่อมา ยาวมากนะครับ ก็ เป็นถ้าคนไม่เคยดู Marvel เลยแล้วมาดู Hawkeye เหรอ คำถามนี้ตอบยากนะ คือคุณก็สนุกกับเรื่องได้ครับ แต่คุณก็จะงงๆหน่อยว่าอะ เวลาเขา mention ถึงธานอสเวลาเขา mention ถึงเหตุการณ์การต่อสู้ในนิวยอร์กใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณก็จะแบบเออไปเลยครับ คือเรื่องนี้ ตัวของ Hawkeye เนี่ยครับ ตัวของคลินต์บาร์ตันเนี่ยก็แสดงเป็นตัวหลักนะครับ โดยจะแสดงคู่กับตัวของเคทบิชอปนะครับ เคทบิชอปเป็นสาวน้อยครับ เรื่องราวของเคทบิชอปเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เนาะ ตอนที่โลกิ เปิดประตูนรก <laughs> ไม่ใช่ประตูนรกสิ เป็นประตูที่แบบว่าเชื่อมจักรวาลใช่ไหมไอตัวใช้ของเทสแลกเนี่ย เปิดประตูมาทำให้พวกแก๊งเอเลี่ยนของธานอสเนี่ยมาบุกโลกได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอเวนเจอร์ก็ช่วย save เมืองไว้ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เหตุการณ์ที่เป็นแบบผลกระทบหลาย ๆ อย่างเนี่ยคือบ้านเมืองก็พังใช่ไหมผมว่ามีหลาย ๆ ครอบครัวที่สูญเสียนะครับ นอกจากที่โซโคเวียใช่ไหมถ้าคนที่เป็นติ่งมาเวลก็จะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมที่นิวยอร์กก็มีเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะครอบครัวของเคทบิชอปเนี่ยตัวพ่อเนี่ยน่าจะตายจากเหตุการณ์นี้นะครับ แล้วก็เคทก็ ไม่ได้เป็นแบบเหมือน anti-hero นะ คือจริง ๆ มันจะไปได้สองมุมนะ คือจริง ๆ ผมว่าตัวของเคทบิชอปเนี่ยสาวน้อยคนเนี้ยอาจจะมองในมุมว่า คือพอนางเห็นว่าเหล่าฮีโร่มาช่วย แต่ว่าช่วยไม่ได้อยู่ดี ก็แบบว่า ทำให้พ่อตายก็อาจจะแบบแค้นฮีโร่ไปเลย แต่เนี่ยคือนางเห็น Hawkeye เนี่ยเป็นเหมือนกับยังไงเป็นเป็นฮีโร่ครับ เพราะว่าเห็นช็อตที่แบบ Hawkeye กำลังสู้อยู่ แล้วมีช็อตเท่ๆครับ ยิงธนูแล้วก็แบบปุ๊บลงมาจากตึกแล้วเกี่ยวสลิงเข้าไปในตึกอย่างเงี้ยแบบโอ้โหช็อตมันเท่มากนะครับ จน ต้องไปบอกแม่นะครับว่าแม่หนูต้องการธนูกับลูกธนูขอด่วนนะครับ <laughs> ซึ่งแม่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือคุณเวร่านะครับฟามิก้าก็คือคุณเอเลนอร์นะครับ ในเรื่องเนี่ยแสดงเป็นเอเลนอร์บิชอปนะครับ ตัวแม่นะครับ จริงๆคุณเวร่านี่ผมชอบมากนะ ผมดูพวกตระกูล Conjuring อะไรทั้งหลายนะครับ ก็มาเรื่องนี้เปิดฉากมาก็มีการกระชากวัยหน่อยครับ ทำหน้าทำตาให้แบบกระชากวัยเป็นสาวนะครับ ก็นี่คือเหตุการณ์คร่าวๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของเคทบิชอปก็โตขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มฝึกการต่อสู้นะครับ มีทั้งเทควันโดนะครับ ฝึก การยิงธนูนะครับ เป็นนักฟันดาบ เป็นนักยิมนาสติกนะครับ หลายอย่างเลย ซึ่งตรงนี้ผมชอบมากตรงที่ intro ของเรื่องเนี่ยครับ จะเป็นการเล่าเรื่องแบบว่าเป็น fast forward นะครับ จากเหตุการณ์ตอนเด็ก แล้วก็ตอนที่นางโตแล้วนะครับ นางบอกว่านางอายุ อ่ายี่สิบสองนะครับ จากปี สองพันสิบสอง มาเนี่ย ก็น่าจะผ่านมาหลายปีนะครับ แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เก่งขึ้นครับ ตัวของเคทบิชอปแต่การต่อสู้เนี่ย อันนี้ยังไม่ถือว่ายังอยู่ในท่อนที่ยังไม่ spoil นะ เวลาต่อสู้เนี่ย จะดูออกครับว่าเขาตั้งใจจะให้เห็นว่า คือเคทบิชอปเนี่ยต่อสู้ได้เก่งครับ แต่ว่า จะไม่มีพละกำลังที่มากพอ คือแบบสามารถขึ้นไปเหวี่ยง สามารถขึ้นไปแบบ ไปเหวี่ยงศัตรูให้ล้ม หรือว่าหลบหลีกนะครับ การต่อสู้ท่วงท่ามีหมด แต่ว่าพละกำลังยังไม่มากพอ เพราะว่ายังเป็นแค่แบบเด็กสาวอยู่นะครับ จริงๆยี่สิบสองก็ไม่เด็กสาวแล้วนะ ก็เป็นวัยรุ่นอ่ะเป็นวัยรุ่นแล้วกันนะครับ คือผมติดเรียกตามตัวของคลินนะ ตัวของ Hawkeye เนี่ยเขาเรียกเคทว่าเป็นเด็กสาวนะครับ คือ เรื่องนี้มันจะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ หลาย ๆ มุมมาก ตัวของคลินต์บาร์ตันเองก็ เราจะเห็นมุมมองชีวิตของการเป็นปุถุชนธรรมดามากขึ้นนะครับ หลังจากที่เราเห็นไปใน The Winter Soldier and Falcon ใช่ไหม ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า โอ้โห Falcon แม่งเป็นหนี้เป็นสิน <laughs> ไปกู้ธนาคารกู้ไม่ผ่านนะครับ แต่ว่า ก็ประชาชนก็ ก็ยังชื่นชมเขาเนาะ ส่วนคลินต์บาร์ตันก็คล้ายๆกันครับ คือไปกินข้าวก็ ตัวของเจ้าของร้านอะไรเงี้ยก็ยังไม่อยากคิดตังค์นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าคลินต์เนี่ยเป็นฮีโร่ของเมืองนะครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่เราเห็นว่า เออชีวิตของฮีโร่ชีวิตของหลังจากที่มันเกิดการต่อสู้ไปแล้วเนี่ย หลังจากผ่านพายุร้ายเนี่ยเขาใช้ครอบครัวนะครับ ใช้ความ เวลาที่มีอยู่เนี่ยกับครอบครัวยังไงนะครับ นอกจากนี้นอกจากตัวของตัวละครหลักใช่ไหมครับ ทั้งคลินต์บาร์ตันทั้งเคทบิชอปแล้วก็จะมีตัวละครสมทบอื่นๆนะครับ อย่างตัวของแจ็คนะครับ ซึ่งเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะเป็นตัวโกงหรือเปล่า หรือจะเป็น ฮีโร่คนต่อไปนะครับ ซึ่งจะมีฮีโร่ชื่อว่าซอสแมนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแจ็คน่าจะใช้ดาบจะเก่งมากนะครับ น่าจะแบบต่อสู้เก่งนะ แล้วก็ความพัวพันนะครับ หลังจากที่ตัวของ Hawkeye เนี่ย ตัวคลินต์บาร์ตันเนี่ย ได้ไปใส่ชุดเป็นโรนินนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ เขาไม่ได้เล่านะครับ ตอนที่เราดู Avenger ไอตัวของ Infinity War มา Endgame เนี่ย ตัวของคลินต์บาร์ตันไปเป็นโรนิน แล้วก็ไปสู้กับพวกแบบ ผู้ก่อการร้ายบ้างสู้กับแก๊งแก๊งยากุซ่านะครับ แล้วก็เรามาเจออีกว่าไปสู้กับแก๊งไอ้แก๊งชุดแทร็กนะครับ ซึ่งกลายเป็นว่า ตัวของเคสเนี่ยไปจับพลัดจับผลูนะครับไปได้ชุดมาโอเคเดี๋ยวผมเตือนก่อนแล้วกันว่าท่อนนี้เป็นท่อน spoil นะครับถ้าคุณยังไม่ได้ดูเลยแม้แต่ อี พี เดียวคุณไปดูก่อนนะครับแล้วค่อยกดกลับมาดูช่อง YouTube ผมใหม่ก็ได้นะครับ ก็หลังจากที่เคสไปได้ชุดมาใช่ไหมมันก็ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวต่างๆมากมายครับตัวของไอตัวดาบเนี่ยตัวของแจ็คเอาไปใช่ไหมตอนแรกกับผมเข้าใจว่าอ๋อแจ็คมันก็คงจะเป็นแบบพวกบ้าบ้าของมีราคาบ้าของที่แบบว่ามาจากอเวนเจอร์อะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่นะจริงๆคือแจ็คเนี่ยน่าจะใช้ดาบไปทำอะไรสักอย่างครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เป็นฆาตกรเองก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็อันนี้ก็เป็นการคุยกันนะครับหลังจากที่ผมดูแค่ อี พี สอง อี พี นะครับจบผมรู้สึกชอบมากเลยนะคือ feeling มันดูแบบ มันไม่หนักเกินไปนะมัน ครอบครัวนะใช้คำว่าครอบครัวก็ได้นะครับเพราะว่าธีมก็คริสต์มาสอยู่แล้วนะก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นช่วงเวลาของคริสต์มาสพอดีนะครับ แต่เหมือนกับรู้สึกว่าแอบ on air เร็วไปนิดนึงหรือเปล่านะครับจริงๆถ้า on air ประมาณ December นี่น่าจะเป๊ะมาก แล้วอีกเรื่องนึงที่ผมรู้สึกว่าผมพลาดมากนะครับเพราะว่าผมตามหลักเนี่ยเวลาผมจะทำคลิปรีวิวเนี่ยผมก็ต้องไปเช็คใน ไอ เอ็ม ดี บี นะครับใน Rotten Tomatoes นะครับเพื่อไปเช็คคะแนนอย่างเงี้ยผมก็จะเห็นว่าโอเคใน Rotten Tomatoes นะครับฝั่งนักรีวิวให้ไปถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งคนดูให้ไปถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่าเรตติ้งมันดีมากนะครับดีแบบดีมากแล้วก็ ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยได้ไปถึง แปดจุดสอง นะครับก็โอเคครับผมก็เข้าไปเลื่อนไปดูเรื่อยๆครับหาข้อมูลนู่นนี่นั่นสรุปไปเจอตัวนักแสดงไปเจอเยเลนาเบโลวานะครับหรือคุณฟลอเรนซ์นะครับซึ่งแบบ what เดี๋ยวนะในเรื่องตอนดูไปยังไม่เจอไม่ใช่เหรอวะคือแสดงว่าเดี๋ยวเยเลนาต้องมีโผล่มานะครับในเรื่องผมก็รู้สึกว่าแอบเซ็งๆนะครับที่ spoil ตัวเองหลายๆคนอาจจะรู้แล้วบ้างหรืออาจจะยังไม่รู้นะครับถ้าคุณยังไม่รู้ก็ครับก็โดน spoil ไปพร้อมผม <laughs> ขอโทษด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับชอบ Hawkeye นะหมายถึงชอบ Hawkeye เนี่ยก็ Comment คุยกันเข้ามาได้ครับว่าคุณคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อนะครับบางคนอ่าน comic มาแล้วไงก็รู้นะครับหรือว่าบางคนก็เป็นแฟนแบบผมเนี่ยเป็นแฟนมาเวลแบบ แฟนมาเวลปลายแถวอะเป็นพวกที่แบบไม่ได้เนิร์ดขนาดนั้นไม่ได้แบบว่า geek Marvel มากรู้ทุกทุกซอกทุกมุมนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ตามดูทุกเรื่องนะครับแต่ว่าไม่ได้ตามอ่านหนังสือการ์ตูนเพราะนั้นก็จะไม่ได้ detail แบบยิบย่อยขนาดนั้นแต่ว่าหลังจากดูจบเนี่ย เราก็ได้ feeling แหละว่าเรื่องนี้ดีเรื่องนี้ดีเรื่องนี้มาอารมณ์แบบ feel good เรื่องนี้มาอารมณ์แบบต่อสู้เนี่ยเวลาต่อสู้คือไม่สิบแปดบวกไม่ถึงกับแบบว่ารุนแรงมากเกินไปนะครับสามารถดูกับดูกับครอบครัวได้อะโอเค ถ้าลูกยังเด็กเกินก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าลูกเป็นแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยคือแบบใช่เลยครับดูกับครอบครัวน่าจะเป็นเรื่องที่โอเคแล้วก็มีฉากฮาฮาหลุดๆเนี่ยของ Hawkeye เนี่ยครับก็ทำให้เราดูรู้สึกว่าเออดูไปแล้วก็ยิ้มไปนะครับสนุกดีอย่าลืม Comment เข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็กดติดตามกดไลค์นะครับกดมีปุ่มอะไรครับกดให้หมดเลยครับ subscribe subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ไปขึ้นที่หน้า feed ของคุณนะครับแล้วเราเจอกันต่อไปนะครับในการรีวิวภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปกันแล้วสวัสดีครับ